สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีมิถุนนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับและก็เป็นดวงกว้างๆนะครับเป็นพลังดวงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเป็นดวงรวมๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัว ของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ดีๆนะครับก็ขอให้ สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมา ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนนะครับในครึ่งเดือนแรกของ สิงหาคมนี้นะครับพลังดวงจะเป็นไปใน ทางใดนะครับก็ไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนโดยรวมนะครับ ห้าเหรียญนะครับ ก็คือการก้าวออกจากอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆทั้งปวงนะครับที่จะก้าวไปสู่เส้นทางของการ เดินหน้าเติบโตด้วยความมั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับไม่ว่าท่านจะเจอสภาวะปัญหาอะไรก่อนหน้านี้นะครับทำให้เกิดความยุ่งยากต่างๆนะครับท่านก็จะก้าวออกจากสภาวะนั้นแล้วก็ไปพบกับสถานการณ์พื้นที่ในสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นต่อไปด้วยความรุ่งเรืองนะครับ อุปสรรคปัญหาถูกเยียวยาแก้ไขออกไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเติมเต็มมา เติมความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการโยกย้ายเกิดขึ้นด้วยสำหรับบางท่านนะครับใน ช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนี้นะครับที่หลายๆท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลได้ด้วยนะครับกลับไปพบกับพื้นที่ใหม่ๆนะครับที่จะให้โอกาสดีๆให้กับชาวราศีมิถุนนะครับที่จะให้พบกับความเจริญนั่นครับ ความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้านะครับสังคมเปิดโอกาสให้ท่านนั้น ได้รับความสำเร็จเข้ามาเฉลิมฉลองด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับแต่ปัญหาเกิดขึ้นก่อนหน้านี้และติดขัดอะไรต่างๆเป็นอุปสรรคนะครับต่อไปนี้ท่านจะได้รับความคล่องตัวจากสังคมจากสภาวะต่างๆเข้ามาให้ท่านได้เฉลิมฉลองนะครับที่สมหวังสมปรารถนาแต่อาจจะมี ในความสำเร็จของท่านที่มีเข้ามานี้นะครับก็จะสร้างความไม่พึงพอใจให้กับบุคคลอื่นได้ด้วยนะครับที่จะมีเข้ามาโดยเฉพาะคนที่อยู่ใน ครอบครัวใน เครือญาติของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องต่างๆของท่าน ที่อาจจะเรียกว่า เห็นความสำเร็จของท่านแล้วก็อิจฉาตาร้อนเข้ามานะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีนั้นเขาไม่ได้สนับสนุนนะครับในความสำเร็จของท่านอาจจะมี นอกมีในอะไรที่แอบแฝงอยู่นะครับในการที่จะสกัดกั้นความเจริญเติบโตของท่านนะครับแต่ท่านก็มีพลังนะครับในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองหรือจะเป็นลูกน้องบริวารก็ตามนะครับในช่วงนี้อาจจะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับมีการปรับทักษะต่างๆในเชิงกลยุทธ์นะครับวิชาการที่อาจจะมีเรียกว่าไปอบรมสัมมนาบางทีชาวราศีมิถุนเองนะครับที่อาจจะไปเข้าในสถานการณ์ อบรมสัมมนาหรืออาจจะจัดทีมลูกน้องอะไรต่างๆหรือเจ้านายก็ส่งให้ไปอบรมสัมมนาอะไรต่างๆในเชิงวิชาการหรือไปศึกษางานนะครับ เพื่อไปเรียนรู้อะไรที่ยังไม่กระจ่างชัดหรือไปหาประสบการณ์ ที่แปลกแหวกแนวออกไปกับไอเดียใหม่ๆดีๆนะครับมาพัฒนาที่อะไรที่มีความเชื่องช้าที่เติบโตช้าที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ไม่รวดเร็วเท่าที่ควรนะครับท่านก็จะ ได้รับในการพัฒนาในเรื่องทักษะไอเดียต่างๆนะครับมาขับเคลื่อนสู่ความเติบโต ที่ยัง เป็นอุปสรรค เป็นอริในช่วงนี้นะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นบางทีก็ ในในหลายๆสถานการณ์นะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้น เรียกว่า ความเคลื่อนตัวความเคลื่อนไหวในสถานการณ์ต่างๆนั้นอาจจะ ยุ่งยากสักนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาหรือในสภาวะที่ เป็นปัญหาต่างๆนะครับที่ก่อนหน้านี้ทำให้ท่านนั้น เจอกับอุปสรรคปัญหาที่ขยับกระเยื่อนเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้สักเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ท่านก้าวออกจากสภาวะนั้นนะครับจบปัญหาแล้วไปสู่เส้นทางของการ พบกับความ สดใสที่จะเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองนะครับออกจากสภาวะของความอึดอัดทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นอาริเป็นศัตรูอยู่นั้นนะครับก็มาสู่เส้นทางของการเกิดใหม่สู่แนวทางใหม่สู่พื้นที่ใหม่นะครับไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วยความอุดมสมบูรณ์บางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับอาจจะมีการเดินทาง เปลี่ยนแปลง บางคนก็มีการเปลี่ยนตามคู่รักคู่ครองได้ด้วยนะครับซึ่งบางทีนั้น ใครที่เคยทำงานทำธุรกิจอะไรต่างๆของตัวเองนะครับซึ่งตอนนั้นอาจจะยังไม่มีความรักความสัมพันธ์อะไรเข้ามาที่จะใช้ชีวิตคู่นะครับซึ่งอาจจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นในเรื่องของการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์นะครับพิธีมงคลสมรสเข้าสู่พิธีการใช้ชีวิตคู่อะไรต่างๆจึงอาจจะมีการโยกย้ายนะครับอาจจะย้ายไปอยู่กับคู่รักคู่ครองนะครับที่อาจจะการย้ายนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆด้วยเพื่อเกิดความเหมาะสมให้เกิดความสมดุล นะครับเรียกว่า เพื่อให้ไปเข้ากับสถานการณ์กับการใช้ชีวิตคู่อยู่กับคู่รักคู่ครองนั่นเองนะครับจึงอาจจะมี บางทีก็ไป อาจจะเลิกจากธุรกิจเก่าบางทีที่ไม่ค่อยเจริญเติบโตสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะไปร่วมกับคู่รักคู่ครองในการทำธุรกิจใหม่อะไรต่างๆนะครับก็ อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ให้เกิดเส้นทางของความรุ่งเรืองแล้วก็เดอะสตาร์นะครับสิ่งที่จะดีกว่าเดิมก็ได้รับการเติมเต็มนะครับซึ่งบางทีนั้นศักยภาพในการ ทำงานที่ยังไม่มีคู่รักคู่ครองสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะไม่เติบโตเท่าไหร่และก็อาจจะมีสถานการณ์ของการ เปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะ ร่วมธุรกิจใหม่กับคู่รักคู่ครองเปลี่ยนจากธุรกิจหนึ่งไปอีกธุรกิจหนึ่งนะครับเรียกว่าจบ จากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกเส้นทางหนึ่งนะครับอาจจะไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่ไปใช้ชีวิตคู่หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับโยกย้ายภูมิลำเนาหรือสถานที่ประกอบสัมมาชีพอะไรต่างๆนะครับหรือบางท่านอาจจะมีการปรับสมดุลถ้าไม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับกับสถานที่อะไรต่างๆอาจจะมีสถานการณ์ของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรในตำแหน่งบางอย่างนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลก็ได้รับการเติมเต็มเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสู่ความสำเร็จสมหวังคล่องตัวในทิศทางที่รุ่งเรืองมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับอะไรที่เคย ชักช้าอะไรที่เคยเคลื่อนไหวยากนะครับก็จะได้รับการเติมเต็มสู่การเดินหน้าเติบโตอย่างรวดเร็วต่อไปในสู่เป้าหมายของการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับ แม้นเป็นสภาวะการงานธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านอยู่กับที่ก็ตามนะครับก็ได้รับการตอบสนองในความสำเร็จเข้ามาเป็นที่พึงพอใจนะครับการได้รับจากการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับ ความมีโชคมีลาภนะครับบางท่านก็มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ยื่น โอกาสต่างตำแหน่ง ที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมอบเงินทุนเข้ามาให้ท่านได้ทำธุรกิจอะไรเกิดขึ้นนะครับก็สู่เส้นทางของความรุ่งเรืองต่อไปหรือการจัดระบบระเบียบอะไรนะครับให้สู่ความคล่องตัวยิ่งขึ้นบางทีนะครับที่ผ่านๆมาการจัดระเบียบการงานไม่เรียกว่าไม่สมดุลการกระจายงานไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีการ จัดระบบระเบียบการงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้สู่สภาพคล่องตัวในการที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้รวดเร็วนั่นเองนะครับก็ทำให้ได้รับตอบสนองในทิศทางที่ดีท่านจะมีการพิจารณาด้วยความไตร่ตรองด้วยความรอบคอบนะครับก็จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีใช้ความนิ่งในการพิจารณานะครับเพราะบางสถานการณ์นั้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีหลายๆสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างผลกระทบนะครับที่ทำให้เกิดสภาวะของการ บั่นทอนต่อจิตใจได้ด้วยเช่นกันหรือมีสภาวะปัญหาที่ต้องรับมืออาจจะเกี่ยวกับบุคคลอะไรก็ได้นะครับที่เข้ามาที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านโดยเฉพาะในเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ที่เป็นญาติพี่น้องนะครับที่อย่างที่กล่าวมานะครับที่เจ็ดดาบขึ้นมาในเรือนของ พันธุนะครับที่ในความสำเร็จของท่านที่เข้ามาแล้วก็ผู้ที่เห็นผู้ที่ ไม่สนับสนุนนะครับแล้วก็อาจจะหวังในเรื่องของการที่จะ มีเอี่ยวในผลประโยชน์ของท่านนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะ อิจฉาอยากได้เป็นของตัวเองอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็ ทำให้ท่านมีการพิจารณาใช้ความนิ่งพิจารณาไตร่ตรองก็จะทำให้ท่านนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามในเส้นทางการงานในธุรกิจของชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับโดยรวมก็คือ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับก่อนหน้านี้ยากต่อการขยับเขยื้อนนะครับยากต่อการเติบโตได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นขาดประสบการณ์หรือไอเดียที่อาจจะไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรต่างๆหรือการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เต็มที่อะไรต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดสภาวะของการชักช้านะครับเกิด ติดขัดสะดุดอะไรบ้างนะครับไม่สู่เป้าหมายดังหวังก็จะมี การจัดระบบระเบียบนะครับในการที่จะกระจายงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับมีการส่งไปอบรมสัมมนาในเชิงวิชาการความรู้รับไอเดียหลากหลายเข้ามามาพัฒนานะครับหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นจากสภาวะหนึ่งนะครับไปใช้ชีวิตคู่อะไรต่างๆได้ที่จะเกิดขึ้นก็ทำให้ท่านออกจากสภาวะของการไม่เติมไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์หรือสภาวะออกจากสภาวะการขาดสมดุลนะครับที่จะไปสู่พื้นที่ของความสำเร็จ แข็งแรงแข็งแกร่งปลอดภัยต่อไปสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้มีความมั่นคงมีการโยกย้ายถึงทางถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยนะครับก็เป็นเส้นทางของความเติบโต ในเส้นทางการเงินนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้เส้นทางการเงินนั้นหากว่าใครมีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาที่เรียกว่าการเงินขาดสภาพคล่องหรือถูกเอารัดเอาเปรียบถูกคดโกงบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับการเติมเต็มนะครับบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับให้ท่าน ได้รับการเยียวยาผ่อนคลายจากสภาวะของความเป็นปัญหาทางการเงินนะครับแล้วก็มี ให้ท่านนั้นได้ เติบโตทางการเงินด้วยความสมดุลต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในความสำเร็จก็จะเข้ามาแต่ว่าก่อนหน้านี้ท่านขาดสภาพคล่องด้วยความสำเร็จไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับการมีผลประโยชน์เข้ามานะครับต่อไปนี้ท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในสภาวะของความสำเร็จนั้นก็จะสร้างผลรายได้ได้รับเข้ามาในทิศทางที่ดีได้รับการส่งเสริมมีชื่อเสียงนะครับได้รับความนิยมในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพที่ทำให้ได้รับความนิยมหรือในเรื่องของการให้บริการอะไรต่างๆนะครับที่ท่าน เปลี่ยนแปลงคุณภาพประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ได้รับผลตอบสนองจากสังคมในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวเม็ดเงินเข้ามาออกจากสภาวะการเงินที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในเส้นทางการเงิน นะครับการจับจ่ายจ่ายสอยอะไรต่างๆท่านก็จะมีความระมัดระวังรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วยความใส่ใจนะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งด้วยสีดาบนะครับเพื่อที่จะพิจารณาในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้การเงินได้เหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความมั่นคง ตัดจบกับอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในสถานการณ์ต่างๆทางการเงินด้วยนะครับที่ บางทีการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับก็ไม่ควรไว้วางใจจากผู้หนึ่งผู้ใดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดก็ตามนะครับในครอบครัวของท่านเครือญาติอะไรต่างๆนะครับก็ไม่ควรที่จะไว้ใจในสถานการณ์ต่างๆเพราะอาจจะทำให้ท่านนั้นได้รับผลกระทบทางการเงินได้นะครับแต่ว่าท่านไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ แล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆอะไรนะครับยักยอกถ่ายเทอะไรต่างๆนะครับก็ระมัดระวัง เส้นทางการเงินของท่านนะครับแล้วท่านก็จะสามารถรักษาสมดุลทางการเงินของท่านให้กว่ามีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่ควรที่จะ ไว้ใจทาง อย่าวางใจคนสักเท่าไหร่นะครับแม้จะคนใกล้ชิดก็ตามส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ คนที่โสดนะครับคนที่โสดอาจจะมี สภาวะของการจบจากความไม่มีความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของ ความผูกพันเข้ามา ให้เริ่มต้นอาจจะมีการเดินทางนะครับที่อาจจะไปพบความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับโอกาสพบกับ คนในชาวต่างชาติได้ด้วยที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์หรือไม่ก็คนที่อยู่ในระแวกไม่ไกลมากนะครับอาจมีการเดินทางนะครับก็จะมีโอกาสพบความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับ แต่บางท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนี้แต่ว่า ไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบ จับฉวยแบบเหมือนสายลมพัดผ่านมาเฉยๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์นะครับบางทีก็ อาจจะทำให้ท่านผิดหวังในความหลังในความ ในความรักในภายหลังได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาด้วยความไตร่ตรองอย่างรอบคอบถ้าว่าไม่มีพึงประสงค์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็ใช้เวลากับการ ทำ สิ่งที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นการ สร้างกุศลสาธารณประโยชน์อะไรต่างๆจิตอาสาอะไรต่างๆนะครับหรือใช้กับเวลาในการบริหารการงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจเพราะบางทีนั้นก็จะทำให้ท่านพบกับความรักที่เข้ามาทำให้ อึดอัดได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยความไตร่ตรองนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ถ้าว่าก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์นั้นสร้างความกดดันอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้อึดอัดหรือมีอะไรที่เข้ามาลับลมคมในหรือไม่กระจ่างชัดในความรักความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มันเหมือนกับนิ่งอยู่กับที่ที่ไม่ได้รับการเติมเต็มหรือขาดสมดุลลงไปนะครับก็จะได้รับการปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เป็นที่พึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะกำจัดปัญหาต่างๆในความรักความสัมพันธ์เพื่อสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับก็กลับมาเป็นคนรักที่ดีซึ่งกันและกันที่จะดูแลด้วยความใส่ใจนะครับเติมเต็มกับความรู้สึกดีๆที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็จะรู้จักอยู่ในโซนของความปลอดภัยเพื่อสงบสติอารมณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มาคุยกันมา ปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงที่พึงพอใจกันต่อไปที่จะเดินหน้าเติบโตด้วยความ ปลอดภัยนั่นเองนะครับก็เป็นการที่ จะจบปัญหาต่างๆด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีบางคู่นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีสภาวะของการห่างเหินกันเกิดขึ้น นะครับ ที่อาจจะ เรียกว่าโดยภาระหน้าที่นะครับที่ต้องไปต่างถิ่นต่างพื้นที่แต่สำหรับบางคนนะครับที่คบกันอยู่ก็อาจจะมีโอกาสนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่กันเกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับที่บางทีมีคน หลายๆคนนะครับที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใน เกี่ยวกับอาชีพธุรกิจหรือย้ายงานอะไรต่างๆหรือย้ายที่ทำงานอะไรที่จะเกิดขึ้นด้วยการที่ได้มีการเฉลิมฉลองในความรักความสัมพันธ์ใช้ชีวิตคู่นะครับจึงอาจจะต้องตามคล้อยตามกับคู่รักคู่ครองนะครับไปใช้ชีวิตคู่กับคู่ชีวิตนั่นเองนะครับจึงอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ประกอบสัมมาอาชีพหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเกี่ยวกับธุรกิจบางอย่างนะครับที่จะไปร่วมกับคนรักคู่รักนั่นเองนะครับเพื่อให้สู่สภาพคล่อง ใน ตามสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ